Not Small Hand in Japan.
สำหรับร้าน Shabu ที่เรามาทานกันในวันนี้นะคะ มีชื่อร้านว่า Tajimaya ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนชั้น 6 ของห้างโยโดบาชินะคะ ในเมืองเกียวโตนั่นเองค่ะ เนื่องจากทางทัวร์นะคะ ได้ทำการจองโต๊ะให้เราไว้แล้วนะคะ ก็ทำให้กลุ่มทัวร์ของเรานะคะ ได้นั่งด้านในทำให้ค่อนข้างมีความส่วนตัวเลยทีเดียว โต๊ะส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นโต๊ะแบบ4ที่นั่ง โดยมีที่แขวนเสื้อคลุมอยู่ด้านหลังค่ะ หม้อน้ำซุปนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น2ช่อง ทำให้สามารถใส่ได้ทั้งซุปน้ำดำ แล้วก็น้ำใสค่ะ ในรอบแรกนะคะ พนักงานจะเสิร์ฟเนื้อสัตว์ และชุดผักให้โต๊ะละชุดค่ะ แต่เรานะคะสามารถสั่งชุดเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูหรือไก่นะคะ เพิ่มเติมได้กับน้องพนักงานได้เลยค่ะ ส่วนผักและข้าวนะคะ เราสามารถเดินไปตักเพิ่มเติมเองนะคะ ได้บริเวณหน้าร้านค่ะ โดยรวมนะคะ รสชาติถือว่าอร่อยเลยทีเดียวค่ะ แต่เมนูที่แนทชอบเป็นพิเศษนะคะ นั่นก็คือไก่สไลด์ค่ะ เพราะว่าเนื้อมีความนุ่มมากเลยทีเดียวค่ะ พอแนทไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ปรากฏว่าไก่ที่เขาใช้เนี่ยมันคือไก่ส่วนน่องนั่นเองค่ะ ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงอร่อยเป็นพิเศษค่ะ ในโซนด้านหน้านะคะ แนทแนะนำว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่านอกจากมีชุดผักที่เขาเสิร์ฟให้เราตอนแรกแล้วนะคะ ยังมีเมนูอื่นๆอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ที่มาพร้อมกับผงโรยหลากหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะ โดยรวมร้านนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ เสียดายอย่างเดียวนะ เรามีเวลาทานน้อยมากๆเลยค่ะ
Not small hand in Japan, not small hand in Japan, not small hand in Japan, not small hand in Japan.